สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในในวันนี้เนี่ย ก็จะเรียนเกี่ยวกับ แก๊สและก็สมบัติของแก๊สนั่นเอง ซึ่งอยู่ใน รายวิชาเคมีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ถ้าพูดถึงแก๊สและสมบัติของแก๊สเนี่ยก็จะมีกฎที่เราใช้ในการคำนวณความสัมพันธ์ระหว่างอะไรคะปริมาตรความดันอุณหภูมิ รวมถึงจำนวนโมลของแก๊สเนี่ยก็จะมีด้วยกันหลายกฎ ทีนี้เรามาดูกันว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับกฎการคำนวณความสัมพันธ์ ของแก๊สเนี่ยกฎใดบ้าง ก็คือถ้าเราดูกราฟที่หนึ่งกราฟแรกก็คือกฎ กฎของบอย มีอะไรคะกฎของชาลแล้วก็เกลูแซก อ่ะเราลองมาดูกฎของบอยก่อน กฎของบอยเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร P P P ก็คือความดัน V ก็คือปริมาตรนั่นเอง เราลองดูความสัมพันธ์ระหว่างความดันกับปริมาตร จะเห็นได้ว่าเป็นไงคะ ยิ่งเป็นไง ถ้าเราแปลผลจากกราฟ ยิ่งความดันมาก ปริมาตรจะยิ่งน้อยถูกปะ ถ้าเราลองดูนี่นะ เนี่ยความดันมากเลย แล้วครูลอง ลากเส้นกราฟลงมา เป็นไง ปริมาตรก็จะน้อย อ่ะลองอีกจุดหนึ่ง เป็นไง เมื่อปริมาตรเพิ่มขึ้นความดันจะลดลง ถูกไหม อันนี้เป็นความสัมพันธ์ ของบอยนั่นเอง ถ้าลองเขียน ตีความจากกราฟ เราจะเรียกความสัมพันธ์นี้ว่าแปรผกผันกัน ก็คือ ความดันยิ่งมาก ปริมาตรจะยิ่งน้อย ถูกไหมคะ จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ หนึ่งส่วน v เป็นการ แปรผกผันกัน เราจะใช้ กฎของบอยในการคำนวณได้ก็คืออะไร อะไรจะต้องคงที่ เวลาเราจะคำนวณกฎของบอย อุณหภูมิจะต้องคงที่ ถูกไหม อุณหภูมิจะต้องคงที่ ทีนี้เรามาดู กฎของชาลกันบ้าง กฎของชาลเป็นความสัมพันธ์ระหว่างอะไร V ก็คือปริมาตร ถูกไหม ส่วน T ก็คืออุณหภูมิ จะเห็นได้ว่าเป็นไง ถ้าถ้าครูลองจุด บนกราฟเป็นไง ปริมาตร กับอุณหภูมิไปในแนว โน้มเดียวกันทิศทางเดียวกันถูกปะอ่ะ ถ้าเป็นไงคะ ปริมาตรครูยิ่งมาก อุณหภูมิครูก็จะยิ่งสูงถูกไหม ถ้าเราลองลากกราฟมาเนี่ยเห็นปะ ถ้าปริมาตรเพิ่มขึ้น อุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้น ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและอุณหภูมิ เราจะเขียนแทนได้เป็นอย่างนี้ค่ะ แปรผันตรงกัน ปริมาตรเพิ่มขึ้น อุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้น ทีนี้เราไปดูกฎของเกลูแซกกันบ้าง เป็นความสัมพันธ์ระหว่างตัว P ตัวแปร P ก็คือ ความดัน ตัวแปร T อุณหภูมิ ถูกไหม อ่ะ เราลองมาดูบนกราฟกันค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้น เป็นไง ถ้า เป็นไง ความดันเพิ่ม อุณหภูมิก็จะเพิ่ม อ่ะ เราลองสังเกตนะ เห็นปะ ถ้าคุณลากกราฟมา ความดันเพิ่มขึ้น เห็นไหม อุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันคือ P แปรผันตรงกับ T แปรผันตรงกัน อ่ะ ทีนี้ขอย้อนนิดนึงว่าในกฎของชาลเนี่ยจะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรกับอุณหภูมิได้ ตัวแปรที่ต้องคงที่คือความดัน ความดันต้องคงที่ ส่วนกฎของเกรูแซก ตัวแปรไหนคะที่ต้องคงที่ ตัวที่มันไม่อยู่ในกราฟ เห็นไหมว่าตัวที่อยู่ในกราฟมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถูกปะ ดังนั้นตัวที่จะต้องคงที่ก็คือปริมาตรนั่นเอง V ปริมาตรจะต้องคงที่ อ่ะ ทีนี้มาดูกัน มาดูสูตรในการคำนวณกฎของบอย กฎของบอยคือ พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ถูกปะ ซึ่งอุณหภูมิจะต้องคงที่ ต่อมากฎของชาล วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง ในกรณีนี้คือความดันจะต้องคงที่ และกฎของเกรูแซก พี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง ส่วน ที สอง จะต้องมีเป็นตัวแปรไหนที่คงที่คะ คือ เอ่อ ปริมาตรและ อันนี้ต้องเป็นปริมาตร ปริมาตรคงที่ เขาได้มีการรวมทั้งสามสูตรเข้าด้วยกัน เรียกว่ากฎรวมแก๊ส เอาทั้งสามสูตรมารวมเข้าด้วยกัน เกิดเป็นสูตรใหม่เป็น พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง นี่ อันนี้เราเรียกว่ากฎรวมแก๊ส ลองมาทำการคำนวณกันดีกว่า ครูมีโจทย์ให้เขาบอกว่า ลูกโป่งบรรจุแก๊สฮีเลียมปริมาตร สามสิบ ลิตร ที่ความดัน หนึ่งจุดห้า บรรยากาศ อุณหภูมิ สี่สิบ องศาเซลเซียส ถามว่าปริมาตรของลูกโป่งนี้จะเป็นเท่าใดที่ เอส ที พี อ่ะ เราลองดูก่อน เวลาที่เห็นโจทย์เราจะต้องทำอะไร ต้องรู้ว่าเขากำหนดอะไรมาให้ถูกไหม กำหนดให้อะไร ปริมาตรคือตัวแปร v วี หนึ่ง เท่ากับ สามสิบ ลิตร ความดันคือ P ถูกปะ พี หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดห้า บรรยากาศคือ เอ ที เอ็ม อุณหภูมิเท่ากับ สี่สิบ องศาเซลเซียส แต่เวลาเราคิด เราจะต้องใช้หน่วยที่เป็นเคลวินถูกไหม ดังนั้นเราจะต้องบวก สองร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นเท่าไหร่ สามร้อยสิบสาม เคลวิน โจทย์ถามว่าอะไรคะ จงหาปริมาตร แสดงว่าสิ่งที่เราต้องการคือ วี สอง เท่ากับเท่าไหร่ ถูกปะ ที่ เอส ที พี ย้อนกลับไปนิดนึงในช่วงม สี่ นะ สภาวะ เอส ที พี คือสภาวะที่มีอุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส และความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม หรือ หนึ่ง บรรยากาศนั่นเอง นั่นหมายความว่าทำให้เรารู้ตัวแปร ถูกปะ ตัวแปรที่เรารู้เพิ่มขึ้นมาคือ อุณหภูมิ ที สอง ศูนย์ บวก สองร้อยเจ็ดสิบสาม มีค่าเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน ความดันคือ พี สอง เท่ากับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม ดังนั้นเราสามารถหา วี สอง ได้แล้ว ถูกไหม อ่ะ เราลองมาแทนค่า ขอทวนนิดนึง สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ กำหนดให้ วี หนึ่ง เท่ากับ สามสิบ ลิตร คือตัว L P เท่ากับ หนึ่งจุดห้า เอ ที เอ็ม และ ที หนึ่ง ตรงนี้ก็คือ สาม สี่สิบ บวก สองร้อยเจ็ดสิบสาม ถูกปะ เพราะเราต้องแปลงหน่วย ได้ สามร้อยสิบสาม เคลวิน วี สอง คือเราต้องการ พี สอง คือความดันที่ เอส ที พี เขากำหนดแล้วว่ามันคือ หนึ่ง เอ ที เอ็ม อุณหภูมิ ที สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์ บวก สองร้อยเจ็ดสิบสาม ก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน จะเห็นได้ว่ามีตัวแปรด้วยกันเท่าไหร่ มีทั้ง V ตัว P ตัว T ถูกไหม ดังนั้นสูตรที่เราใช้ในการคำนวณคือ กฎรวมแก๊สเลย วิธีทำจากสูตร พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง สิ่งที่เราต้องการคืออะไร โจทย์ถามว่าปริมาตรที่ เอส ที พี เท่าใด ถูกไหม แสดงว่าเขาต้องการ วี สอง อ่ะ เราทำการย้ายข้าง มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง คูณกับ ที สอง ส่วน พี สอง ถูกไหม เราก็จะได้ วี สอง เพื่อให้การคำนวณเราง่ายขึ้น พยายามทำให้ตัวแปรที่เราต้องการอยู่ฝั่งเดียวกัน เนี่ยเห็นไหม ตัวแปรที่เราต้องการให้อยู่ตัวเดียวโดดๆ อ่ะลองแทนค่า พี หนึ่ง คือ หนึ่งจุดห้า เอ ที เอ็ม วี หนึ่ง คือ สามสิบ ลิตร ส่วน ที หนึ่ง ก็คือ สามร้อยสิบสาม เคลวิน คูณกับ ที สอง ก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน ส่วนด้วย พี สอง ก็คือ หนึ่ง เอ ที เอ็ม ถูกไหม อ่ะ ลองคำนวณดูว่าได้เท่าไหร่ พยายามคิดด้วยตัวเองนะคะ อ่ะ ลองตัดหน่วย หน่วยที่เหมือนกัน ตัดกัน ถูกไหม เอ ที เอ็ม ตัด เอ ที เอ็ม เคลวิน ตัด เคลวิน ดังนั้นหน่วยที่เราได้จะเป็นลิตรแหละ ถูกต้อง หน่วยของปริมาตรคือลิตร คำตอบคือ สามสิบเก้าจุดสองห้า ลิตร ดังนั้นเราจะตอบได้เลย ตอบ ปริมาตรของลูกโป่ง เท่ากับ สามสิบเก้าจุดสองห้า ลิตร ที่ เอส ที พี เป็นไงคะ ไม่ยากถูกไหม ค่อยๆทำความเข้าใจ อ่ะ ทีนี้ลองไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น เขาบอกว่าอะไร แก๊สชนิดหนึ่งมีปริมาตร หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ที่ความดันบรรยากาศ หนึ่ง บรรยากาศ อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส ถ้าแก๊สชนิดนี้มีปริมาตรและความดันเปลี่ยนเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ และ เก้าร้อย มิลลิเมตรประหลอด จงหาอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป อ่ะ เรามาดูกันว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง กำหนดให้ แก๊สชนิดหนึ่งมีปริมาตรก็คือ วี หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ที่ความดันบรรยากาศ พี หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม อุณหภูมิ ศูนย์ เราจะต้องแปลงหน่วยถูกไหม มันก็จะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวินนั่นเอง อ่ะ แล้วดู ถ้าแก๊สชนิดนี้มีปริมาตรและความดันเปลี่ยนไป ดังนั้น วี สอง จะได้เป็นเท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนนะ และความดันเป็น เก้าร้อย มิลลิเมตรประหลอด ถามว่าอุณหภูมิเท่าใด สิ่งที่เราต้องการคือ ที สอง ถูกปะ แต่ข้อนี้เราจะยังแทนค่าไม่ได้ เพราะอะไร เพราะหน่วยมันไม่เหมือนกันค่ะ จะเห็นได้ว่าเป็นไง ปริมาตรลูกบาศก์เซนเหมือนกัน แต่ความดันเป็น เอ ที เอ็ม กับมิลลิเมตรประหลอด เราจะต้องอาศัยตัวนี้ หนึ่ง เอ ที เอ็ม เท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอด อ่ะ ต้องแปลงหน่วยก่อน เขียนสิ่งที่เขาให้มา กำหนดให้ วี หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ถูกปะ แต่เขาจะนิยมใช้เป็นหน่วยลิตรมากกว่า ดังนั้นเราต้องแปลง หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร แปลงเป็นหน่วยลิตร ก็คือ หนึ่ง ลิตร มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนนั่นแหละ ตัด เราต้องการหน่วยลิตรใช่ไหม หนึ่งลิตรมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซน ทำไมครูคูณตัวนี้ได้เลย ตัวนี้มันมีค่าเท่ากันหนึ่งไง หนึ่งคูณอะไรค่าไม่เปลี่ยนถูกปะ แต่สิ่งที่เราจะได้คืออะไร นี่เราสามารถตัดหน่วยนี้ได้ ดังนั้นตรงนี้จะมีค่าเท่ากับหนึ่งลิตรนั่นเอง อ่ะ มาดู ความดัน พี หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ เอ ที เอ็ม อ่ะ ตัวนี้ไม่มีปัญหาผ่าน อุณหภูมิเท่ากับ ศูนย์ องศาเซลเซียส แต่เราต้องการเคลวิน เราจะต้องเปลี่ยน เป็นเท่าไหร่ ศูนย์ บวกกับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน นั่นเอง อันนี้ในส่วนของ วี หนึ่ง พี หนึ่ง และ ที หนึ่ง อ่ะ ไปต่อในกรณีของ วี สอง เขาบอกว่ามันคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซน อ่ะ เปลี่ยนเป็นลิตรยังไง มันก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซน คูณกับ หนึ่ง ลิตร มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซน ตัดไป ตรงนี้เราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ลิตร ไปที่ความดัน พี สอง พี สอง เขาบอกว่า เก้าร้อย มิลลิเมตรประหลอด แต่เราต้องการหน่วยที่เป็น เอ ที เอ็ม บรรยากาศถูกไหม อ่ะ เปลี่ยนหน่วย เก้าร้อย มิลลิเมตรประหลอด เราต้องการ หนึ่ง เอ ที เอ็ม หารด้วย หนึ่ง เอ ที เอ็ม มีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอด ครูคูณตัวนี้ได้เพราะอะไร เพราะตัวนี้มันมีค่าเท่ากันหนึ่งไงคะ หนึ่งคูณอะไรค่าไม่เปลี่ยน ถูกไหม อ่ะ เราก็ตัดปึ๊บปึ๊บ ดังนั้นตรงนี้เราจะได้เท่าไหร่ เก้าร้อยหารเจ็ดร้อยหกสิบ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งแปด เอ ที เอ็ม แล้วก็เป็นไง ที สอง คือเขาต้องการถูกปะ ที สอง คือเขาต้องการ มาวิธีทำ อันนี้ที่ครูทำมาคือแปลงหน่วย วิธีทำจากสูตรอะไร พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง โจทย์ต้องการ ที สอง ดังนั้นจะได้อะไร พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เป็นไงคะ ย้ายข้าง ย้ายข้าง เราต้องการ ที สอง ใช่ไหม มันก็จะได้เป็น พี สอง วี สอง คูณกับ ที หนึ่ง ส่วน พี หนึ่ง วี หนึ่ง ใช่ปะ อ่ะ แทนค่า แทนค่า จะได้เท่าไหร่ กลายเป็น อ่ะ เขียนหน้านี้ดีกว่าจะได้ชัด ที สอง เท่ากับ พี สอง วี สอง คูณกับ ที หนึ่ง ส่วน พี หนึ่ง วี หนึ่ง อ่ะ แทนค่าค่ะ พี สอง คือ ความดัน หนึ่งจุด หนึ่งแปด เอ ที เอ็ม คูณกับ วี สอง ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ลิตร คูณกับ ที หนึ่ง ก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน หารด้วย พี หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง เอ ที เอ็ม คูณกับ วี หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง ลิตร หน่วยเหมือนกัน ตัดกัน คำตอบคือ เท่าไหร่คะ สามร้อยเจ็ดสิบ จุดสี่สิบหก หน่วยคือ เคลวิน แต่โจทย์ถามว่าจะเปลี่ยนไปกี่องศา อ่ะ เราต้องแปลงหน่วย เราต้องแปลงเคลวินให้เป็นองศาเซลเซียส ถูกไหม อ่ะ เวลาทำคืออะไร ถ้าเราต้องการองศา เคลวินถูกไหม เราก็คือเอาองศาเซลเซียสบวกกับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ทีนี้เราต้องการองศาเซลเซียส มันก็จะกลายเป็นอะไร เคลวินลบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม สามร้อยเจ็ดสิบ จุด สี่หก ลบกับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม คำตอบก็คือ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่หก องศาเซลเซียส นั่นเอง อ่ะ เราก็เลยตอบ ตอบก็คือ อุณหภูมิ จะ เปลี่ยนไป เป็น เก้าสิบเจ็ดจุดสี่หก องศาเซลเซียส นั่นเอง